ล้างแผลก่อนนะคะคุณที แต่ถ้าคุณยังไม่หายเจ็บแผลก็กลับไปล้างปอดเองที่บ้านนะคะ
ผู้หญิงใจร้าย
ผู้ชายใจดำ
เธอไม่รู้หรอกว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหน ที่ต้องให้เธอออกไปจากชีวิต
แต่คนที่ถูกทิ้งเจ็บกว่านะคะ
ก็เจ็บด้วยกันทั้งคู่แหละ แต่ฉันไม่รู้จะทำยังไง เธอเจ็บแค่ปลายเล็บฉันก็ทนไม่ได้แล้ว
ฉันเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดนะคะคุณที ฉันอยู่เคียงข้างคุณได้ ดูแลคุณได้ ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณค่ะ
นี่แสดงว่า เธอยอมกลับไปกับฉันแล้วใช่ไหม
ยังหรอกค่ะ
นี่อาจู เธอปฏิเสธไม่ได้แล้วนะ ไม่รู้แหละ ยังไงวันนี้เธอต้องกลับไปกับฉัน ฉันให้เวลาเธอแค่วันนี้วันเดียว แต่ว่าตอนนี้เราไปหาที่ นั่งคุยกันดีกว่านะ